ไม่จะทำให้หมดหนี้ ไม่จะทำให้หมดหนี้ ชีวิตคนลำบากลำบนต้องอดต้องทนสู้ไป รักดี ทำดีเอาไว้ต้องมีวันไหนที่มันเป็นวันของเรา ท่องไว้ทุกนาที ว่าชีวิตต้องดีขึ้นให้ได้ มุ่งมั่นทำเพื่อฝันสุดใจ หนี้สินต้องหมดสิ้นไปด้วยไม้และหัวใจดวงนี้ ไม่จะทำให้หมดหนี้ ไม่จะทำให้หมดหนี้ไม่หมดหนี้ไม่หมดหนี้
ก็ช่วยกัน ประคับประคองแล้วก็ทำให้คนที่เป็นหนี้ได้หมดหนี้ไปพร้อมๆกันกับรายการไมค์หมดหนี้นะครับ วันนี้นะครับเมื่อผู้เข้าแข่งขันคนสู้ชีวิตหมดหนี้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มอบทุนชีวิตให้เป็นแรงใจในการฮึดสู้ชีวิตอีก ห้าหมื่น บาทครับ เอาละวันนี้แชมป์ของเราไม่รู้สุขอยู่หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขาต้องการหมดหนี้นะครับน้องเมย์จากปราจีนบุรีครับ
แชมป์หนึ่งสมัยอย่างน้องเมย์เด็กสาวอาภัพที่ต้องเจ็บปวดจากอาการป่วยหลายอย่างทำให้ต้องผ่าตัดถึงห้าครั้ง
ผ่าตัดห้าครั้ง
หนึ่งเดือนแรกผ่าตัดสี่ครั้ง แล้วก็อีกสองอาทิตย์ผ่าตัดอีกหนึ่งครั้ง
อีกหนึ่งครั้ง
ตัวหนูเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อกับแม่เป็นหนี้ค่ะ หนูจึงอยากทำงานให้ได้เงินเยอะๆ เพื่อแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ค่ะ เพราะว่าหนูโทษตัวเองมาโดยตลอดค่ะ ที่ทำให้พ่อแม่ต้องติดหนี้เขา
ถูกหักหลังเสียแล้วอีแววเอ้ยลงบันไดไม่เอ่ยน้ำตา
ขณะที่ป่วยอยู่ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นพรสวรรค์เลยนะ
เสียงร้องที่ทรงเสน่ห์ของน้องเมย์จะนำพาให้เธอเข้าไปค้นหาไมค์หมดหนี้อีกครั้งได้หรือไม่วันนี้ไปเอาใจช่วยเธอกันครับ
เรียกมีความสุขนะเออยิ่งถ้าจะสุขมากเลยถ้าได้ร้องเพลง
ค่ะ
เฮ้ นี่รอร้องเพลงเลยรออย่างเดียวเพราะว่าเตรียมเพลงมา ห้าพัน กว่าเพลง
นี่
นี่เท่าไหร่
นี่เจ็ดหมื่นเนี่ย
ฮะนี่เจ็ดนี่เจ็ดหมื่นแต่เตรียมเพลงมา
นี่เท่าไหร่
ห้าพัน กว่าเพลง
ร้องเผื่อคนอื่นด้วย
ร้องได้สามเพลงที่เหลือติดลิขสิทธิ์ ไม่รู้เหมือนกันนะ รอดูคนสู้ชีวิตคนใหม่ก่อนนะครับว่าเขาจะร้องดีแค่ไหนนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับป้าสมหมายจากปทุมธานีครับ สวัสดีจ้าป้าสมหมายเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
ป้าสมหมายมาจากปทุมธานี
ค่ะ
ปทุมอยู่ตรงไหนของปทุม
อยู่เอออยู่ลาดหลุมแก้วค่ะ
อยู่ลาดหลุมแก้ว
ค่ะ
อ๋อแต่ปกติเป็นคนปทุมไหม
ไม่ค่ะ เป็นคนบุรีรัมย์
เขาเป็นคนบุรีรัมย์
อืม
ค่ะ
อ๋อเรามาทำอะไรที่ปทุมธานี
มาทำก่อสร้างค่ะ
มาทำก่อสร้าง วันนี้มาป้าสมหมายบอกกับพวกเราว่า ป้าสมหมายอยากจะหมดหนี้ให้เร็วที่สุดเพราะอยากจะกลับไปต่อชีวิตลูกที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดของตัวเอง
แม่คนนี้เจ็บปวดหัวใจกับคำพูดสั้นๆของลูก
กลัวไม่นับถือมึงหรอกว่ามึงเป็นแม่
ผิดที่ไว้ใจให้คนอื่นเลี้ยงลูก
เขาจะสอนว่าว่าเราเนี่ยไม่ใช่แม่เขาอะไรเขา
แต่ที่เจ็บปวดที่สุด
เนี่ยลูกอ่ะมันเอาพวงมาลัยมาให้ฉันน่ะเป็นวันแม่นะอะไรนะเนี่ยเหมือนกับกับมาเย้ยเราเนี่ยอะไรเงี้ย